สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเบิ่งกัน นี่แหละเพิ่นเก็บอัน เก็บผักเนาะ เก็บผักไป ซอยงานบุญเพิ่น มื้ออื่นนี่แหละงานบุญก็ได้พี่น้องไปเบิ่งว่าผักเพิ่นงามส่ำใด <laughs> เก็บผัก ผักหัวเสือผักก็งามงามเลยพี่น้อง รับรองว่า แซ่บ <laughs> ไปกินกับ ไปกินกับอันน่ะ
กับลาบกับก้อยข้าเจ้าคือ
อ่าสบายดีเลย
สบายดีพี่น้อง
อ่า รับรองว่าเกลี้ยงหัวโพนนู่นแหละแน่มึงทงก็ได้
มาเก็บผัก ทุ่งค่ะ ใหญ่ จะไปสอยงานบุญแจกข่าวอัน น้าสาวเพิ่นเสียเนาะทางกลางบ้านพุ่นแหละ น้องในบ้านนั่นแหละ
นี่ก็เป็นแม่น้องวิเพิ่นปลูกพี่น้อง
เห็นน้องหวีปลูกไว้เออเห็นผักมันงามเนาะ
เพิ่นปลูก
ก็เลยว่าเออเอาไปให้พี่น้องกินก่อน
เพิ่นปลูกหยังก็งามนะ เพิ่นก็เป็นคนดูปลูกเนาะ บ่หิวว่าซั่นซะอยู่หน้าก็มีแต่ ผักเนาะ
เอาไปให้พี่น้องกินก่อน กับอันลาบปลาลาบ ลาบง่วมหัวเลยเนาะ เป็นงานบุญเนาะก็สิมีหลายแนวกินอยู่ดอก
ตามเดินเที่ยงก็มีแต่เครื่องปลูกเนาะต้นมะขิดาก็ มีอยู่ประมาณ เจ็ดแปดสิบต้น
ผักเฮานี่มันทนแรงได้
มีมีน้ำอยู่ใน อยู่ในลำเนาะ
น้ำแรงมันก็บ่ตายได้
มันเลยเป็นพืชแบบว่าทนนะทนนั่นเดะทนเละ
แรงก็บ่ตายยังคือเก่า เก็บผักของเสือไป อุ่นแจกเขาลูก
ใหญ่ละมาแต่นาราชิเมืองบ้า
แจกเขาสแตว
เอาโลด
<laughs>
มีหลายบ่อนพี่น้องตามหัวโพนก็ตามขางขางคอกงัว แห้งงามตามตามมัน ขางคอกงัวนี่ก็ได้ ลามไปเรื่อยๆเป็นเครือไปเนาะตัวมันงามแฮง
เขาเจ้าว่า ก้อยปลาแหบได้
มาพี่อ่ะว่า
ก้อยปลาพี่อ่ะเย็นๆเขากันเลยเขาว่า
อันนี้มันก็แซ่บเนาะ
กินแล้วก็สิเย็นอยู่ท้องเพราะ
มีต้นมะเขียบต้นมะเขียบก็งามงามถอดยอดขึ้นถอดยอดขึ้น
งามอยู่บ่หามขางผัก
หานะ จังหวะคือสีอันนะ
บ่งามปานใดบ่
ก็ โอ้ยทำนี่ก็ ในร้านเต็มมีดอกแค่นี้ก็ได้
เออ หลายอยู่โอ้ยแสบนะ ตายตายตาย
ผักอันเออต้นบางย่อบ่แม่นผักบุ้งเนาะ
เอามือบายข้างแสบข้าง
งามงามได้พี่น้อง
ตายตายบ้าน
ใส่ฝุ่นกับโตเลยหั่นน่ะโตแนวผลิตฝุ่นก็สวดๆอยู่เป็นงัว แต่ว่าคอกก็ มีแต่ <laughs> มีแต่นอง ว่าสิเทปีใดก็บ่ได้เท <laughs> มีเงินซื้อปูน <laughs>
พอน
เลย
มีแต่ขีดเนาะ
คิดว่าอยากเทอยู่ตลอดนะบ่ได้เทจักเทื่อว่า
เออ
งบเฮาบ่มีเนาะก็เอาอดเอาไปนี่ไปก่อน
งบ เช้าหลากะวะ โอ้ ท่านเห็นขอกมวยแม่ก็สงสารแล้วเนาะ
อืมเพราะว่ายืนแล้วก็ตีนเปื่อยแต่ก็
บ้า
ขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้ว
เออ ไปซักไปสอนงานบุญเขาป่ะ
ยืนจนรีบขาพอดีอั่น ยุงกินบ่ได้ขี้ต้มออกตีน
ฮะ จะมาได้ป่ะ เออแม่นแล้วอันนั้นเชาแต้ว มื่ออื่นเรียกกสิเก็บผักอันนั้นไปพร้อม
ตั้งมื้อนี้บ่
อื่น
ตั้งมื้ออื่นตอนเที่ยงก็อันน่ะ แล้วเลยเหรอมื้อเนาะ
บ่เลย
มื้อมื้อ
พระขาวเที่ยงพระขาวเสาเมื่อฮือบุญแล้วเฮยใส่บาตร
อืม ใช่บ่ เออ
มันแหน่นฮักถอย
ว่าที่แตน
โอ้ย อันนั้น
เก็บผักไปเฮ็ดบุญแตนตอดมือมันก็บ่อยากคัก
ก็ได้บุญแน่นอนได้บุญใหญ่
<laughs> ยังบ่ทันได้กินชีสมือบ่ไข่ก่อนโอ้ย
อันนั้น เอื้อบ่ได้อะนะ บ่แม่นแตนน้ำปลาเกลือ
น้ำมะเขือ อ๋อ ได้หลายแนวอันใบอันผักหูเสือกะทาท้องเล็กน้อยก็ได้
เออก็ก็มันสิมีนี่
ยามท้อง ยามท้องอืดท้องยึงเนาะ
สิเล่าประวัติให้พังพระกูเสือก็มันสิมีเด้อ มังจอยเนี่ย <laughs> ยืงท้องดูหลายไปขอพักเขาเจ้า เขาเจ้ารำคาญบ่จัก อันห้องเขาเจ้านั่นกะสิน้อยเองดอกเขาเจ้าก็ปลูกใส่ห้าง อันนี้ต้นเดียวง่ากระแดวเอาปิดเอาใบมันคู่มือคู่มืออันเพิ่นก็ยึงดูขนาด
บัดปลูกก็บ่ได้หลายเลยแต่ก็ปลูกใส่อันกระชามเนาะ
อือ
คุมื้อนี้
บานนี้รถ
ปลูกไปที่
ล่าวะ
พุ่นทางพุ่นก็ได้
มันหนึ่งท้องดูลายเอา เอาเมื่อปลูกนี่ล่าวะ เมื่อปลูกมันก็เช่าแล้วดอกล่าวะหนึ่งนะมันสิบ่หนึ่งอีก
ไก่กำลังขึ้นคอน
มา ตา ละหาไข่ก็มางานน้อยๆดอกละหาไข่กะ เอามาปลูกแผ่พื้นเท่าคู่มือนี้
หลายเติบมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ขายเอาให้ฟรีๆ <laughs> แต่ยังคันได้ชีนละห้องแน่
เอาไปซอย
<laughs> คันได้ชีนละห้องแน่เด้อพี่น้องมาเก็บผักก็ได้ เก็บมาโลดบ่ได้ขายเนาะ
เอาไป
เก็บเก็บไปให้ก็ได้เนาะถ้าบอก
เออ
คันบอกว่าอยากได้ผักหูเสือเด้อเก็บมือให้ก็ได้
อยากได้เราสั่งเอาพี่น้องในบ้านเฮายัง
อ่า
อลุ่มอร่วยกันอยู่ดอก
เดี๋ยวยามได้ฉีดมาก็ห้องแน่ก็ได้ <laughs> ตั้งนี้ก็เป็นแถวอยู่พี่น้องมากหลายเลย โอ้ต้นมะเขือกับเพียงกันหน้าผากแล้วบัดนี้ใหญ่ไวขนาดนี้ก็ได้กินหมากแล้ว
ตัวนี้บกลงทำ
เด้พี่น้อง
ปลาโท อันมันกินงัวเฮานี่เห็นบ่ เด็ดมันมันจะเกิดอะไร ทนแรงทนทนยามแรงมากค่ะ
นี่คอกงัวก็เฮ็ดสองคนได้พี่น้องอันนี้นะ สองคนสามคนเนาะ แม่ใหญ่นี่เป็นผู้
เป็นผู้แน่
ผู้เล่งสังกะสีให้พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่นะ ส่วนนี้แรกนี่ก็ย่อเสาขึ้นเนาะ เฮ็ดสองคนเลยเนาะ
เออ ตอนน่ะเนาะ
คอกงัวกันนะ
แม่น้องวิผาดบ่สบายเนาะ ตอนน่ะน้องวิก็ยังน้อย
แม่ใหญ่ว่าอืม
เห็ดคอกงัวเลย
แม่ใหญ่ว่าพอดีอยู่เรื่อยว่าซั่นมันแล้วว่าเป็นขันก็ได้พี่น้อง <laughs> สังกะสีก็ได้
ไม่ใหญ่ก็นั่งเนาะ
นี่แต่ว่าพ่อพอดีพอดีเรื่อยแม่ใหญ่ก็ได้ แม่ใหญ่เพิ่นก็ออกมานำเด้ใช่ไหม
ไม่ใหญ่เป็นผู้เล่ง
สามคน เฮ็ดก็ย่อขึ้นเทื่อละเสาเทื่อละต้นเนาะ
ถามอีกได้บ่เอ้ามึงสิตอบเป็นบ่มึงเห็ดเป็นบ่ เคยเถื่อเฮาเห็ดเถื่อแรก
อันนี้คือ ครั้งแรกเลยพี่น้องในชีวิตแบบว่า มุงสังกะสีก็ ถึกๆแน่พิษแน่นะเนาะ
เอาพ่อเลยครับละลายเลยคุณ
อ่า มุงสังกะสีก็งานที่สองก็คือเถียงนานี่แหละพี่น้องเฮ็ดเอง ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะก็ย้อนว่าความจำเป็นแล้วก็ความอยากได้พี่น้อง ก็เลยเฮ็ด ออกแบบแล้วก็เฮ็ดเองเนาะอาศัยว่าเคยเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดมาเด้เนาะ เบิ่งแล้วก็ มาเฮ็ดไปสั่งเสาก็ไปคิดไล่เองเนาะไปสั่งเองแล้วก็มาย่อแต่ว่าอันเคิงก็บ่เป็นเนาะว่าใส่น้ำเที่ยงก็
เออฮะ
หา
เขาอันนั้นลุงเลือก
หาลุงมีลุงเลื่อนแน่เนาะมาช่วยตอนนั้นเพิ่นก็ยังอยู่ มื้อนี้ก็ไปแล้วเนาะ เพิ่นจากไปแล้วเนาะ ก็มีลุงตุงแน่มามา ลุงซอยนี่อยู่ใกล้กันแหล้วเนาะเที่ยงหน้าก็ เที่ยงหน้าก็อยู่ใกล้กัน
เด้อแสบมือเด้อ มันเผ็ดเนาะฮะ
มีแต่แนวเฮียนเฮ็ดใหม่อันนี้ก็เฮ็ดครั้งแรกเลยเฮียนเฮ็ดอ่างน้ำพี่น้อง <laughs> อ่าง อ่างน้ำก็แม่นเนาะ น้ำก็เต็มปลอตอนนี้ เอาน้ำลงมาแต่
ป้าไปกดหัวเขาลง
หลังคา
เฮ้ย บักแตงข่อยในหัวคือบ่มีไว้
ไก่ขึ้นคอกค่ำเลย ไก่กำลังขึ้นคอกพี่น้อง เก็บผักแล้ว พาพี่น้องมาหาเราเบิ่งแถวเดินเทียงเนาะ ต้นมะขิดา แม่น้องวิเพิ่นเอามาให้โอ้หลายต้นเป็นร้อยอยู่เด้ แต่ว่าก็ปลูกแล้วก็มีต้น ตายแน่ แล้วก็ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นย่างเนาะ ยังอยู่ประมาณยี่สิบกว่าต้น มันเป็นหมานก็ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ย ย่างผ่านมาเนี่ยก็บิดกินได้เลย แค่เดินเทียงเนาะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นนี่ย่างขึ้นโคกไปหาเห็ดหาคุดจีหล่อผ่านมานี่เนาะ ไก่กำลังขึ้น มีคอกไก่ลุงเห็ดกับลุงตุงลุงตุงมาซอย ไปเห็ดคอกไก่ มื้อนึงประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเนาะ แล้ว คอกไก่น้อยๆแบบนี้เลยพี่น้อง ไก่กับบ่หลายปานใด แปดเก้าตัว ก็เป็นเดินเทียงเนาะแต่ก่อนจะเป็นป่าหกกัน เป็นตะยานอนนาก็ได้ เลยทางแปลนไปเลยทาง แปลนแล้วก็หญ้าก็เกิดงัวก็ได้กินเนาะ มาหอนนี่ก็สิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะฝากกดแชร์ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้เด้อ ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบ้อสุขสุขคนเนาะบ๊ายบาย